แบบนี้
อืม
ห้าเดียวหันละคือ
อีนายมันกองขายอะนะ
เออ
ที่เงินหน่อยค่ะ
พี่มานั่งพักพี่มานั่ง
ลายนะ
ไปนั่งไปนั่งพอ
ฮะ
นั่ง
มานั่ง มาไอ้โน่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกเขาอันนั้น
คนงาม
โอ้ยลืมมา
ไอ้โน่ไอ้โน่กินข้าวลูก
ดูเออ
น้องก็กินข้าวน้อยเดียวแล้วก็ออกมา
อืมเอ็ง
สุกยัง
กูจะเผาแล้ว
ก็เอ็งเนอะ
โอ้ยจำเงินโดน
ไปมือเนาะ
ไปนั่งพอ
แล้วเขาก็จะของ
สุก อ้าวคือบ่ได้เอาอันนั้นมันออกสุกอันนี้
ซุปดอกแค
จะปากจะปากคนสิจับคนจับจะได้ลูก
เคลียร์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 
บ่ได้ดังใจ
เอ็นแล้วไอ้โน่นี่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาเฮ็ด ให้
วันทูที่ อืมเคลียร์มา บ่ได้อีกแล้ว
เอาเอามึงในกล่องของไอ้โน่นะถ้าสีอันนะ
บ่ได้อีกแล้ว มันเป็นได้ไงอ่ะ สิดึกเข้าป่าแล้วมันเนี่ย เอาจับเข้าไป
ได้ของไอ้จืดไป
ใช่ไหม ไปไหมสิ
อันนี้สิศพเนาะ
ซุป
โอ้ย
มังลืมมา
ดอกแค
เอาบ่วงเขาบอกให้ไอ้มั่มนะ
ไอ้โน่อย่าบังลูกพี่มานั่งข้างๆแม่
เดี๋ยว ไม่เอาพี่ลูกไม่เอาพี่ เอาแต่งยาวขึ้นพวก
ป้านแซ่บเลยเนาะกินข้าวก่อน
ไปไอ้โน่นั่งคนนะ
เป็นดังจ้ะ
แฟนฮัก
เอานั่งดิ
เอาคือนางดิลูก
ออกคมๆเนาะ
คมและบังใบ
เออ
ผมเนี่ยเดี๋ยวออกอันนี้
เขาไม่เคยกินสุกเลย
ออกกลมๆ
จุบจะห้อยให้ค่ะ
เขาเคยกินแต่ตัวอันเห็ดถั่วดอกแค่ค่ะเนี่ย
เออ
แบบนี้เขาบอกเคย
ที่ขีดมาแล้วก็หยัดหยัด
กองไป
เฮ้ยนะ
ยังแล้วหากันได้หน่อยเดียวลูก
ซิมกันนะ
เอาอีกจักสี่รถ
อย่าไปเอาเลยนะมา แล้วก็เขาจัดเอง
ไอ้จะสี่รสวะ
อืม
ซิมมึงเนาะครั้งแรก
สี่รถเขากับพากันไปกล้อง เจ้าเนี่ยก็แต่ง ไปหลายคน
ก็กองไปเธอเล็กเธอหน่อยเห็นเด้
โอ้ยอยู่
ของไปหุ่มนำกันเหรอนะ มันก็ได้คลิป
จะลงบ่วงบ่วงก็
บ่วงกู
กระบอกปลานางมันเลยที่จะมาเถียงกันจัง
ก็งงว่ะกินกินเฮือนกูยังบ่วงกูบ่วงมึงอยู่ ฮะ
ใช่ความจะโควิด
อืม
โควิดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
โทรยังเราโทร
บ้านนอกเขาติดหลายคนเลยเนี่ย
สบายยังไงเลิศบ่
อืม
อันนั้นคือบุกินข้าวป้อนไหม
ไม่แม่นหน่อไม้ได้ลูกนะ ไม่นอกว่าหน่อไม้ปะ
เนาะ
แซ่บ
พอสิพาไปสอนกุ้งตอนเที่ยง
เราแบบ เพื่อ
ไม่ไปลายมือเลย
เขาสิบอกผมถามค่ะ
กุ้งอยู่ใช่
ใครที่โดนทาน จะไปหาปลานะคะ
ไม่ค่ะป้ามี
เป็นยังว่าเขาผักพรมันน่ะ
อืม
มันกิน
อ่าไม่ใช่ว่าจะสิขาปลาว่ะเมื่อกี้นี่
เออ
มันขึ้นสบมัน
สิ้นแปด
สิบแปด
เอาก็จะไปค้นโต๊ะค้นตังกันมาไว้
เขาตั้งอยู่ธรรมดา
อืม เล็กลาครับ
มาบ้านนี่บ่
อืม น้องพอไปเลยเขาป่า มาอยู่น้ำพอเลย
มันหมูทอนอะ
นอนบอก เพาะมาเอาแน่
ขวดมื้อเช้านี่ขวดบ่ได้ขวดไม่เท่าก้อยมันนี่คอยมึนหูมึนตาก็บ่ได้มัน มันก็เศร้าตัว
กระทม
ไม่ได้สอนมาเท่าขวดบ้านเนี่ย
จองหมดเลยครับ
กินข้าวไหมเท่ามาพี่
ชี
เอาเลย
อืม
กินเลย
นี่มานั่ง กินข้าวนี่ไม่เท่าอืมนั่ง
อืม
ขนาดแซงเลย
อืม
มันจะสี่สอง
กินเลยดิ คนกินไข่
ต้มไข่บอก
ไม่เช้าหนึ่งไปตลาดบ่ได้เนี่ย ถ้าแต่ไข่หาโน่นแล้วก็พัก
เขาซื้อแต่มือแกงกันมาอีกคน เอาเขาเห็นเขาเห็นก่อนนะครับบ่ซื้อทำตัวไหนเจ้า
เอ็นมันหยาบเขาบ่มักคันเอ็นน่ะจามเขาอยู่
แบบนี้แหละพอดีแบบอ้อมชื่อมาอ้อมแบบนี้
หมักอึ้งเป็นเนื้อหมักอึ้ง
เอ็นนั่นนี่เอ็นงัว
จะได้มีแค่พอดี
เอามากินอย่างไร
มันไหม ไปไหมชี้ไหมชี้
นี่แม่แต่ง
ดีแบก
กินลายยันอ้วน
มันจะอ้วนอยู่ปะ
กินลายอ้วน
ทั้งข่าวขั้นนี่บ่อิ่มพี่น้องเปลี่ยนก่อนกัน
อืม
ไม่คือซื้อไปหลายเดี๋ยวดูโอน
เจ้ากินทอดไข่บ่ต้มไข่เป็นเท่า
ต้ม ต้ม
อย่างนั่งน้ำหมูเลยนะเพิ่นกัน
อืมหันหน้ามาพี่ไม่ได้
ฉันหนาไปพูด
หันหน้า อืม
มันนั่งอันมันกินข้าวยังยาวมันกับ
เอากินข้าวบ่ถือข้างครับเพิ่นอิ่มได้ปะนาง คันห้างเอียงข้างซ้ายเขาในบ่อิ่ม
ไปหอดป่ากับบตัดใหม่อันมาเห็น
เนี่ย
ไม่ก็จะตัดค่ะเด้
พี่โน่ พี่โน่มาแล้ว
เฮ็ดยัง
ไม่กล้าจะโหลดเห็ดในเต็มเลย
พี่โน่
เห็นยัง
เขาบ่ได้ย่างอ่ะ
ไอ้เปียง
เขาบ่ได้ย่างอ่ะ
ไปย่างพุ่น
อืม
แล้วคนเขาก็บ่ย่างพี่แล้วเขาไปหันเขาบ่แวะ
แหวกก็แหวกแล้วมันมีเดียง
โอ้ยไปบ่ได้ทางเดียวตั้งแต่หัวเจ้า
เจ้ากวดได้มั้ยล่ะ อืม
มาแต่ใส่ดอกเลย
มัน
ไปเก็บกับปอแตงเราเลย
ย่างไว้บ้าง
เอ้ยค่ะ สบาย
ยัง
บ้านบ้านยังก็มันนง
ปล่อยเป็นปล่อย
เก็บทางอนาเฮือนตัวหน่อย
มีอีก
เด้ทางเข่าอันนี้เขาหลัดออกไปรับตารับแปดนะเด้
อืม
ทางหลัดอันนี้ทางเฮือนอีแตงนะ
บอกว่าไปเรื่อยทางเฮือนตอนหน้าเฮือนบ่เฒ่าจังหวะไม่แห้งหลาย
โอ้ยเราไปใต้อย่าง
บ่เฒ่าจะไปเรื่อยอยู่นี่ ชิ้นชิ้นแปดเรื่อยก็ได้ดอกเหมือนชิ้นใหญ่
เป็ดบอก
เออชิ้นแปด
เมื่อได้ชิ้นใหญ่นะ
อ่ามื้อนี้ก็แปดค่ะ
มันนี่ก็เป็ดกันง่ายเลยมึง
ไปสิ้นสิบห้า
ก็นับเอาไปอีกทิศหนึ่ง
อีกเจ็ดมื้อแปดมื้อ
บอกนะก็เอือก
บ่เข้าใจคนเราเว้ากันบ่เข้าใจ
นับไปอีกทิศหนึ่งเลย
นน
ศีลแปดก็คือศีล
สิบแปดกินเก้า
อืม
เออแปดเก้า
เอาบ่มี
เก้า
มีหอชิ้นเก้า
เอาอะไรไปเลยนี่
อืม
แปด
เออ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้านี่
โอ้ย้อนแน่นอนเฮ็ดย้อนมาลูก
มีชิ้นเก้าอีกปะ
อืม อยู่หกเจ็ดมือ
สิบห้าสิบหก
สูบดอกแค่พ่อแม่พี่น้อง
อ่ะกินหากินหกเอาไป
น้องหดที่หมาทุก
เจ้ากินข้าวแล้วเต้น
เนาะ แม่ก็อยากทำได้แม่ มามา
กินกินยังไงเบิ่งย้อนลูกอ่ะ
โอ้ยเรา
เราคนเก่งไหม
แกงอ่ะ บ่แม่นออกก่อนบ่มีกระเบือ
ออกนะ
แกงอันต้มน้ำนัว
ต้ม นี่ไงต้ม
บ่ได้ไปหาพื้นบ่แม่เฒ่ามื้อนี้
ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้แล้วบุนี้อีล่าไปคัดตีคัดอันนี้ ที่
เจ็บบ่
ไม่เจ็บมันขาด
โอ
ขาดมั้นขาดมันโปดนะ
ปวดขาบ่แม่เฒ่า
บ่ตันตี
ไม่ทำมันบ่แม่นเป็นน้ำหนาวบ่จัก
เอ๊ะ
อากาศเย็นแล้วเจ้ามึนติแม่เฒ่า
เจ๊คนแม่
อากาศเย็นแล้วมันเป็น
กันได้นาวเป็นนานได้
เฮาก็ยังเป็นนะ
อืม
เฮาก็เป็นทางว่านี่เฮาคัดหัวเข่าเจ็บหัวเข่า
มือจ้องนั่นนี่เฮา
เฮานี่เป็นไง
อืมอืม
แบบตะคริวกินน่ะนะ
เออ
นิ้วมือล็อก
แม่นิ้วช่างนิ้ว
ก็แล้ว ก็จะดีคัดโลดอันนี้
ไปไปกินข้าว
ขาตีนี่นะ
แม่ช่างนิ้วไหม
คัดเงาเงา
<laughs>
หนาว เราอาบน้ำต้มอาบน้ำอุ่น
แม่ แม่ช่างนิ้วไหม
ถามเฒ่าดูกินข้าวกับหยัง
แม่
ถามเฒ่าดู
อ่ะ
ตอนลุกมากินยาวันนั้น
จิ้มนะบ่
ซึ่ง
ช่างนิ้ว
ซึ่ง
สามโมง
โอ
แขน้ข้างเป็นแขน
ลุกมากินยาแล้วก็นอนอีก
นั่งกันเอง
อืม
ช่างนิ้ว
กินบ่แหลก
แค่เนี้ยแค่อยู่วางได้ลงแล้ว
นี่น่าเที่ยวไปนะเที่ยวไปหาพื้น ก็อีทองไปเลยผู้
ฮ่า
ลงแล้วบ่
เดียวเป็นเป็นไปผู้เดียวเป็น
ไอ้ซีแล้วบ่ล่ะได้ไหม
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นไปไปกินข้าวอีกครับคำหนึ่งสองคำนะแม่เด้อ
บ่ไปเลย
ไปไหมแม่ไปไม่ได้ ไปแล้วไปคืออีทองผู้เดียว
เดี๋ยวนี้ไหน
เดี๋ยวนี้ไป แม่ไม่จะมาแล้วบอก
นั่นอย่าบัง
ฉันไม่รู้
เดี๋ยวนี้ไปคนเดียวก็ได้บ่
แม่ไม่ไปไปเลยแม่ไม่ไปไปเลย
ช่างนิ้ว
ไปผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
ไปผู้เดียวไปคืออีทอง
ช่างนิ้ว ช่างนิ้ว
แล้วแบบไม่น้องกินนะวะ
ช่างนิ้ว
ไปไปไปผู้เดียวไปไหมไปไปไม่ได้ยังไปอยู่เป๊ะ
ช่างนิ้ว ช่างนิ้วช่างนิ้ว
พี่ปุ่น
ช่างนิ้วช่างนิ้ว
ขาดผาตีนี่
อืม
วัดโก
ก็แต่เงินกิน
แม่
มีไปเลยเป็นไปเลยมีไปไปเลยไป
แม่กินน้ำปะ
อืม
ไหม
ช่องนิ้ว แม่ช่องนิ้วนะ
ไปก็ยังมีการไม้ด้วยไปทองยันมันก็ทาง
แม่ช่องนิ้วนะ
ขอ
แม่ช่อง
ฮะฮะ
ทานบ่
นิ้วนะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งนะ
อืม
ฮะ
ท้องนิ้วไปท้องนิ้ว
<laughs>
ยันมันก็ทาง
ไปไปลุกลุกไปหาแม่กินข้าวไป
ไปนั่งท้องนิ้วได้ไหม
ทมเมื่อเฮาไปอันนั้นนั่นเด้เมื่อวันที่เมื่อเฮาไปเอาคืนนั่นเด้
โตโน่บอกท้องนิ้ว โตโน่บอกว่าท้องนิ้ว
เออ
เขาให้แบบนี้
เบาควัดละวันนี้
มีพ่อสิไปบรรทัดได้มื้อนี้ได้
เจ้าของเห็ดได้นะ
นี่
ไปถ่ายคลิปอยู่บรรทัดได้ยามมื้อแลง
จันทร์อังคาร สามมื้อ ก็กวดไวเนี่ย
เจ๊มันว่าควัดได้ไร
ปานัง
สามมื้อได้เงินสามมื้อได้เงินนะคะได้มีไงเนาะ
เบอร์
เที่ยวไม่
เดือนหนึ่งห่วย
ปักขี
ไม่ไหวก็ดอก
มันก็สิกลัวฮอดพนักงานพุ่นแหละ
เข้มเข้มกดนะ
ไม่ได้ไม้มันไม้น้อยถึงไม่ชุดเอง
คือว่าคือว่าว่ามึงว่าว่าก่อน
ว่านี้พอเท่าหาไปบ้านธาตุ
แต่พอดีแซ่บ
เกาะ
มโน นั่งท่านี่แหละ
อืมมันเย็นแล้วมันอยากเค็ม
อืม
นั่งท่า นั่งท่าจะวัน
นี่ก็จะไปค้นนั่นเอาโต๊ะเอาเตียงยังขึ้นมาแล้วมาไว้นั่งแล้วเอาให้
ไอ้มันไปเฮก็พี่ว่าเขาไปพา
จะเปิดห้าน
วิวอทา
ไป
เปิดห้านกูจะไปเปิดห้าน
แล้วขับรถไปผู้เดียวได้วัน
ไปผู้เดียวไม่ได้บ้าน
เอาว่าโอ้ยย่านนี่บ่
ย่านน่ะค่อยว่า
เราก็บ่อยากเห็นหุ่งปานใดใด
โอ้ย
เอาไว้
แปดสิบเจ็ดแหละเนาะ
แบบนี้ เออ แปดสิบเจ็ดละมัน
ไปสอบตอนเที่ยง
ย่านนั้น
ยกยาแล้วไปผู้เดียวเราไปผู้เดียวเดียวชนะ
คันสิอบมาต้มแล้วก่อนเนาะ
ชนะว่าท่าหมูก็เป็นเรื่องบื้ออื่นอยู่
เป็นหยังอาจจะ
คันสิอบแล้วต้มแล้วก่อนมันเปื่อยเลยเนาะ
ก่อน ทางมามา
แล้ว
บ่
ไว้ใจเพื่อนกัน
ก็ปรุง
ไปก็พี่ว่าไปผู้เดียวก่อน
อันนี้ใช้เนี่ยขวบฮะ
ว่าเป็นเหี่ยเด้อ
ว่านี่
อืมเนี่ยนะอันนี้ขวบอันนะ
ไปเลยผู้เดียวพี่
ดวงหวดหัว
โอ้ยความความเห็นนั่นน่ะ
ร้อน
บอกความ
พี่ตัวแบบ
โอ้ยแม่น่ะ
มีขวบไม่อยู่ลุม
งมไว้
ทำไมนี่ก็ได้
คืออยากล่าปลานะเนี่ยนี่
ใจขวบ
ที่ข้าวดีช่วงที่มัน
อืม
โอ้ยแข็งในติบข่าวหลายปีเลยแม่เฒ่า
มันแข็งได้อยู่ก็ดี
ถ้ามัน
วาย
มันบ่ได้
เอามาใส่ในห้าปีเลยเนี่ย
ได้ไหมเท่า วายได้นี่นะ
คันบกลัว
วาย
มันบ่แม่นอันนั้นได
กันวายละมัน
แม่เฒ่าก็สานเป็นบ่
บอก
แต่ขึ้นเฮือนนั่นแต่ขึ้นเฮือนจะได้ต้นโน่พูนะ
มีเป็นเลย อืม
เอามาใส่
ก่อนนั้นอีก
แล้วก็ บ่แม่นเอามาใส่ต้นขึ้นเฮือนนี่แม่เฒ่าแม่เฒ่าเอาให้เออมีแม่เอาให้
อืม
ซื้อมาจากเมืองไทยบ่ได้น่ะ
นี่แหละ
เออเขาซื้อมาเงินสามร้อย
ไอ้โน่เฮ็ดหยังมื้อนี้ไอ้โน่สิไปไสลูก
บ้านนอกใช่ไหม
แนมกล้องแนมกล้องสบายดีพ่อแม่ดู
เขานี้ไปเอ็ดอย่างนี้เนาะเขา คนนี้
สวัสดีดู มันนาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
น่าล่ะ
โหกินข้าวแล้วแล้ว
เขาชานคู่มือนี่เขามันกระแดงเลย
บางบาง
อันนี้มาเอ็ดชั้นเดียว สองชั้นถูก
อันนี้เฮ็ดเอ่อสองชั้นได้นี่
ชั้นนึงไล่หันอยู่เถอะ
หน่วยใหญ่สำเร็จก็มี
สองนิ้วสองนิ้ว
ให้โน่สองนิ้วดู
แค่ข้าวเดียวหมุนไม่ได้
อืม
เอ้ยเขาซื้อ
โอ้ไปหาเองเนาะเดี๋ยวนี้
อืม
เอ้ยเขาซื้อมาแล้วก็อันน่ะแม่เขาขายหน่วยหนึ่งสามร้อย
อืม
เอาไปสู่ไอ้นนท์กิน
แต่เอามาใส่นี่หาสองปีปลายเลยเนี่ย เอามาก่อนหน้านั้นอีกบ่แม่นห้าปีแล้วบ่จักกับติดเขาตัวนี้
แม่ถ่ายคลิป
มันมันเป็นแต่มัน
แต่ตอนนั้นตอนแม่เขาใหายหายังบ่ได้ใส่เด้เนาะคือขึ้นเฮือนใหม่แล้วก็
รถจะตก
ว่าแล้วก็บ่ได้อยู่น้ำหมู่ได้ไปเบิ่งทานก็ได้จะไฟใหม่ทาน
โอ๊กบก อันนี้จะโอ๊ย อืมไปเลย
อันนี้เข้ามาถึงครั้ง
อันนี้อะไร คุ้มข้างกับเขาเอาไฟอันนี้เก่ง
ไม่ไผ่ธรรมดา
แม่
อันนี้เฮ็ดได้ก็ยังบ่
หน่วยหกสิบเจ็ดสิบเลยได้
เฮ็ดได้ก็ยังบ่แตกเฮ็ดได้ก็ยังบ่อัน
แข็ง
เออไม่ไปแตะเลยตีนมันก็
อืม
อันนี้จะโอ้ยเห็นว่าตีนมันไปแล้วเด้
ถ่ายกล้องบ่
จับเนื้อเด็ก
อืม
แม่
ปวดเนาะแม่เฒ่าเนาะขาเจ้าย่างบ่อยากได้เห็นบ่
แม่ชื่อได้ปะ
ยายไม่ได้ตีนั้น
โอ
ยัก้เลยเขาจะตีนักเลยไม่ได้เขาดอกอันนี้
ได้ปะ ชื่อได้ปะ
โอ้
แล้วก็นี่ก็คัดไป
โอ
ไม่ชอบ้เด็กไปชอดโทรีทอง
โอ้เพิ่น
คัดไป
บ่ได้ถูกหยังแม่นบ่แม่เฒ่า
บอกได้ชื่อ
อยู่ซื่อหักเจ็บ
อยู่ที่ชื่อเรียบมาเขาก็ดี
เจ็บไม่เถาหนาวอากาศเย็น้
โอ
ให้เขาก็ดีเขาก็ เคยไว้เด้งไว้จะ
สบายดีลูกโตโน่
บายดีไหม
ไว้เสียเพื่อแดง
<laughs> สบายด
ว่าจะไปท่าเพื่อแดงมาต้มอาบอยู่
ียูทูบเบอร์น้อย
พอ
<laughs> สบายดี
พ่อบายดี
<laughs> โดยสบายดี
ไปดิ
พ่อ
<laughs> ไปถ่ายเฒ่าดูไปถ่ายเฒ่าดู
นะ
พ่อ
อืม
แม่เห็นยัง
อืม อืม
แม่ยังกินข้าว
แม่กินข้าวอะ
อืม
ถามแม่ชาวดวงเฮ็ดหยัง
ถามเฒ่าดู ถามเฒ่าดู
ถามได้ไหม
ถามได้ไหมลูก
ยัง
ถามได้ไหม
ยังว่า ไปจี แม่บายดีไหม เอาบัก
บักเวทีขึ้นมา
ใช่
โอ้เจ็บเนาะเนี่ยอยู่ไปซื้อเจ็บเฮาย้านแบบ
อยู่อยู่กับมาเก็บโป๊ด
ปวด
ผาตีนกูตูผาตีนนี่ลูก
โอ้ มันมึนแม่เฒ่า
เดี๋ยวมึนมะนาวกูไม่ใช่นะ
อากาศเย็นน่ะนะว่ะ
เดี๋ยวอากาศเย็นไปได้ที่ได้โชว์ไป
คันกินคันรู้สึกว่ากินไก่กับกินหน่อไม้เจ็บแล้วแม่นแล้วประดง
ไปไหม แกก็ปรุงไม่จาก
มันมันมัน
ไก่ก็ไม่กินไก่ กินก็ได้เธอกิน
คันกินแล้วพิษโลดเด้
เออไก่จะพิษได้ประดง
เออคันกินแล้วพิษโลด
งาม
กับหน่อไม้ของดอง
ไก่ไม่ชุบกินได้รู้ไหมก็ไม่ชุบกิน
แม่ดึงไหม
จะปลาได้หลาย
โอ้
กับ
แม่ดึงไหม
ที
ดึงได้ไหน
เห็นยังโน่นน่ะโอ้โอ้โอ้
ไก่ไม่ชุบกินเหมือนเหมือนไม่ดีดีดี
โอ้บัดได้เซาก็เซาเองเนาะ
ไปเช่าเช่าเอง
ไอ้ อันเล็ก
มีแต่กินยาแก้ปวดใส่ซื่อ
อืม
กินยาพาราใส่ซื่อ
ได้แกพูดสิ
เสือไปเออเสือไอเด็ก
ไปดีก็ดีไป
เป็นแม่เจ็บเลย
โอ
อืม้
จะโพดก็นอนก็คืนตื่นมาก็โพดเลยได้
บัดนี้ลูกสาวเจ้าหาไปหาพื้นกับ แม่น้องธงบ่
จักมันไปจักมันหาหรือบ่แล้วแม่ไปวิหาเด้ไป
ไอ้หนูยังออกก่อน
เนาะ <laughs>
บึกเข้าไปบอกคือเรายังก็ทานมา
แม่บายดีไหม
บายดี
แม่บายดี
บอกเฒ่าดูถามเฒ่าดู ถามเฒ่าดูลูก
แม่เห็นไหม
ชื่อใหม่
แม่หนัง
ฮะ ฮะ
บายดี
บายดี บายดีบายดี อ่าให้
แม่บายดีไหม
อ่าสบายแม่
บายดี
บายดีไหม
บายดีไม่เท่าอ่ะ
แม่เฒ่าก็สบายดีเด้อเด
ไปดี
อืม้บ่นบก็ได้บ่นบโนบ่ได้
สบายดี
<laughs>
อ่ะสบายดีง่ายไปละ
แม่ เอ้าแม่
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี หมดสุขุสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยเนาะอย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
กดตะไคร้กันหัวคา
อย่าลืมกด กระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจ้ำม้ำ
กดหัวจิงไคหัวคา
โอเคเนาะ พ่อพี่น้องเนาะ
โอเคเนอะ
จักเห็น
กะสิขอตัวลาไปก่อนสบายดีเด้อสบายดีเด้อแม่เฒ่า
สบายดี
เออสบายดี
เลย
สบายดีสาวหลาใหญ่ขึ้นยิ้มอี
สบายด คอยบอืกให้เจ้ากดหัวคาหัวจิงไค
ม <laughs>